เพลงเพลงหนึ่งของผมเองนะครับก็ จริงๆก็ครบสิบปีแล้วนะเพลงนี้ มันถูก ขุดกลับมาใหม่ได้เพราะว่ามีศิลปินคู่หนึ่งนำเพลงผมมาใช้แล้วก็ จริงๆนะ ผมเชื่ออยู่แล้วแหละว่าวันหนึ่งมันจะต้องมีคนเอาเพลงนี้มา ทำให้มันมีคนฟังเยอะขึ้นแต่ผมคงไม่ใช่ผม <laughs> แต่คงไม่ใช่ผมที่ทำให้ทำเรื่องนี้ได้ ขอบคุณไม่รู้จะขอบคุณยังไงนะครับรู้สึกรู้สึกซึ้งใจแล้วก็ขอบคุณไปยัง พี่สิงห์ด้วยนะครับพี่สิงห์ก็เคยโพสต์เพลงนี้ด้วยนะครับผมก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆไม่มีคำพูดไหนจะ อธิบายได้นอกจากคำขอบคุณอย่างเดียวเลยนะครับ วันนี้ดีไหมครับถ้าเกิดว่าผมจะร้องเพลงนี้ด้วยกันกับน้องนุกน้องปายที่นี่ดีไหมฮะ ได้ แต่ว่าขอพี่เท่แป๊บหนึ่งนะครับผมขอพี่เท่ขอพี่ร้องท่อนแรกท่อนหนึ่งก่อน <laughs> โอเคไหมโอเค โอเคนะ เพลงนี้ชื่อเพลงว่าดอกฟ้าครับเพื่อนๆเคยฟังกันไหมฮะ โอเค
เธอ เลือกถูกแล้วที่อยู่กับเขาเธอเลือกถูกแล้ว ไม่ต้องสนใจคนอยู่ทางนี้ เขาพร้อมกว่าฉัน ก็จะดูแลเธอได้อย่างดี ฉันมันไม่มีอะไรไปเทียบกับเขาได้เลย ฉันรู้ตัวอยู่นานแล้ว ฉันนั้นมันแค่พวกปลายแถวของฟ้า สมควรจะอยู่บนฟ้า ฉันจะไม่เอื้อมคว้า ยื้อเธอ ลงมา เกิดเป็นคนอย่างฉันนับว่าโชคดีนักหนา ที่ม ขึ้นไปบนฟ้า ดอกฟ้า ยังปลายสายตามามอง
ขอเสียงกับนุ๊กปายครับ
ฉันพูดอย่างนี้ไม่ได้ประชดหรือเสียดสี ในใจหวังดีจึงบอกอย่างนั้น เพราะรู้ตัวอยู่นานแล้ว ฉันนั้นมันแค่ทั่วไปแถวบ้าน
ดอกฟ้า สมควรที่อยู่บนฟ้า ฉันจะไม่เอื้อมมือคว้า ยื้อเธอ ลงมา เกิดเป็นคนอย่างฉัน นับว่าโชคดีนักหนา ที่มองขึ้นไปบนฟ้า ดอกฟ้า ยังปลายสายตายังมอง
โอ้
ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมาก
ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่ปีเตอร์
ขอบคุณครับ
ทุกคนต้องช่วยแล้วท่อนนี้ทุกคนต้องมาแล้ว
ตื่นเต้นมาก
พร้อมกัน ไป
ดอก เกิดเป็นคนอย่างฉันนับว่าโชคดีนักหนา ที่มองขึ้นไปบนฟ้า ดอกฟ้า ยังปลายสายตามามอง
ท่าเต้นท่าเต้น
ขอบคุณครับ
โอ
ขอบคุณครับ
้ เสียงปรบมือให้กับผลงานเพลงดอกฟ้าด้วย ขอบคุณขอบคุณพี่ปีเตอร์มาก
ขอบคุณครับ ขอบคุณปายขอบคุณ
เป็น
ขอบคุณครับพี่ปีเตอร์ครับ
นุกด้วยครับ
เป็นเพลงที่ ต้องเกริ่นไว้ก่อนว่าที่ปายได้นำเพลงดอกฟ้ามาร้อง ต้นเหตุมาจากน้องเต้ตระกูลต่อ
ครับ
น้องเต้ตระกูลต่อเป็น
เจ๊ตรงต่อ
อ๋อ
คนที่นำ
ชอบมาก
เพลงนี้มาร้องก่อนคนแรกของค่าย แล้วปายก็
อ๋อ
หยิบผลงานเพลงนี้มาร้องเกือบทุกๆคนเลยตั้งแต่สมัยปีที่แล้ว
ใช่
โอ้
แล้วก็ปัจจุบันนี้เพลงไม่ไม่
ไม่ร้องแล้ว เอาเลย เอานึกว่าสมมุติมาแบบนี้
ปัจจุบันนี้พี่ปีเตอร์
ครับ
จากเพลงช้าๆ เขาเอามาทำเป็น สามช่าใช่ไหมพี่
อ่
จริงป่ะ
สามช่า
ขอฟังได้
า
อ้าวลองสามช่าให้พี่ให้พี่ปีเตอร์ฟัง
ไหม อ้าวจัดไป
เอาต้นฮุกกันนะต้นฮุกกันนะ เฮ้ย ต่อไปอีกหนึ่งสไตล์จากป๊ายปายโอริโอ
จัดไป
เธอเลือกถูกแล้วจะอยู่กับเขาเธอเลือกถูกแล้ว ไม่ต้องสนใจคนอยู่ทางนี้ป่ะ เขาพร้อมกับฉันเธอจะดูแลเธอได้อย่างดี ฉันมันไม่มีอะไรไปเทียบกับเขาได้เลย เพราะรู้ตัวอยู่นานแล้ว ฉันนั้นมันแค่หัวฟ้าเจ้าดอกฟ้า สมควรจะอยู่บนฟ้าฉันจะไม่เอื้อมมือคว้า ยื้อเธอ ลงมา เธอเป็นคนอย่างฉันนับว่าโชคดีนักนะ ที่มองขึ้นไปบนฟ้า ดอกฟ้า อยู่ปลายสายตามา
โอเคพอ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  โอเค